สวัสดีครับผมลูกค้าทุกทุกท่านครับ เมื่อนี้ก็อยู่ที่ร้านสอเจริญแทรกเตอร์อำเภอทะลักจังหวัดศรีสะเกษนะฮะ กับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับวันอังคาร เดือนมกราคมครับเมื่อนี้ผมประยุนครับเจ้าของร้านสอเจริญแทรกเตอร์ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษก็จะพามาชมรถแทรกเตอร์ แอล ซี ศูนย์ หนึ่ง แปด เอส พี ครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นรถเดิมๆ เครื่องเกียร์ทอนคาดบ่เคยตัด เกียร์บ่หอน สีเดิม ชุดใบมีดทุกอย่างเดิมหมดเลยนะฮะ มาพร้อมอุปกรณ์สองชิ้น ครับ มีด้านหน้าแล้วก็ผานพวน ดูลังเบาะครับ ก็มีรอยนิดนึง ตามสภาพรถมือสองครับ มาพร้อมใบมีดด้านหน้าตราช้าง เอาทำสีตรงปากใบมีดแน่นิดนึงเพื่อความสวยงามนะครับ ครับส่วนสีข้างเนี่ยเป็นสีเดิมยังให้เบิ่งก็จะชัดนะครับสีเดิมมากับรถนะครับ ฝากระโปรงไม่ยุบไม่บุบไม่ร้าวครับ มาร์กยังอยู่ครบทุกจุดทุกตัว น็อตผ่อนคลัตช์บ่เคยตัด ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ชั่วโมงครับ รถคันนี้มีเหลี่ยมทะเบียนพร้อมโอนเรียบร้อยฮะบางคนบ่ผุเบาะบ่ขาด ยางเดิมหน้าหลังมากับรถเลยครับคันนี้ กระทะบ่แตกบ่ร้าว อ่าตัวนี้ผมเอาผานไม้ให้เลยนะฮะเป็นผานพ่วนหน้าสะ ห้าคูณยี่สิบสอง ครับไม่แกะกล่องเลยฮะ สิ้นล้อหลังบ่หัวนะฮะบ่เคยเปลี่ยน ล้อหลังข้างขวา อ่า แล้วก็ล้อหลังข้างซ้ายบ่เคยเปลี่ยนคือกันฝาให้บ่เคยเปิด เดิมทุกจุดเลยนะครับคันเนี้ยหลังคาก็เดิมมากับรถ รถพร้อมใช้งานนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น บาท ครับ แต่ถ้าลูกค้าสนใจจริงๆมื้อนี้ผมลดไปเลย สองหมื่น บาทเหลือ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทถ้วน ครับส่งฟรีทั่วไทย ดูยางนะฮะเหลือดอกเยอะเลย ข้างในบ่เป็นสนิม สวยงามมากครับรถคันนี้เป็นเป็นรถปีหกห้าด้วยนะครับ ครับ ก็ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาหน่อยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า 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 ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด อีกเบอร์หนึ่งครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า สอง เจ็ด แปด ส.เจริญแทรกเตอร์อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับอยู่ตรงข้ามองค์การบริหารส่วนตำบลยางใหญ่ครับ ไปมาง่ายสะดวกครับติดถนนใหญ่ สี่เลน ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม